สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเข้า Play สโตร์ และการออก Play สโตร์ เข้าออก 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 ออกเลย เข้าออก ก็ไม่เป็นไร นั้นพิมพ์ที่แป้นพิมพ์นะครับ เกมที่ผมพิมพ์เมื่อสุดครั้งสุดคือเกมการ์ด เกมการ์ดปัญญาอ่อนนะครับ ซึ่งผมจะพิมพ์ว่าเกม ครั้งต่อไปถ้าใครอยากให้ผม แคสว่าพิมพ์ว่าเกมการ์ดอะไรแล้ว เกมนี้เกมอะไรเล่นยังไงก็ แนะนำมาทางความคิดเห็นด้วยนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะเข้าคือเกม Minecraft ฟรีทั้งหมด สร้างบ้านโหลดเร็ว มีเยอะชิบหาย อะไรเนี่ยอ๋อช่างว่าไม่ดีนะ แล้วผมจะมาแคสกัน ออก YouTube เอ้ย ไม่ใช่ YouTube สิเมื่อกี้ทำ YouTube ไป อ่ะ Play สโตร์ ก่อนอื่นเลือกเกมที่ชอบและดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเลือกเกมก่อนแล้วกันนะ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็เลือกทางที่ดีคือไม่ควรเลือกเกมที่ เอาไงยังไง ไม่ควรเลือกเกมที่พื้นที่มากในการแนะนำนะ เพราะมันไม่ดีเลย มันจำลองสถานการณ์เนี่ย ผจญภัย ก็ อ่ะ โหลดละ โอเค เสร็จละ ไปค่ะเร็วยังวะ โหลดเลย ไม่โหลดหรอกกลัวหกไปงั้นโอ้ย ตาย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  ก็ เอ้ย เดี๋ยวเก็บมาอ๋อ เดี๋ยวค่อยกลับมาโหลดดีกว่า ในนอกถ่ายทำเอ้ย เข้าแล้วไป วันนี้ก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นออก ตุ้ยมีเหรอออก แล้วก็ คลิก คลิก ดับเบิลคลิก แล้วหลังจากนั้นแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมาเพื่อ